คลื่นพลังงานจาก Solar Flash หรือปรากฏการณ์แสงวาบจากดวงอาทิตย์ อันทรงพลังสูงสุดกำลังเข้ามา ระบบทั้งหมดของดาวเคราะห์โลกกำลังอยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เนื่องจากโลกกำลังถูกโหมกระหน่ำอย่างต่อเนื่องและหนักหน่วงโดยคลื่นรังสีคอสมิก ที่มีประจุไฟฟ้าแรงสูง ซึ่งพวยพุ่งออกมาจากดวงอาทิตย์ดวงใหญ่ที่สุดที่อยู่ณศูนย์กลางของกาแล็กซี ซึ่งไม่ใช่ดวงอาทิตย์ที่พวกเราเห็นกันอยู่ทุกวัน ชาวมายันในสมัยก่อนที่รู้จักดวงอาทิตย์ศูนย์กลางกาแล็กซีมีชื่อเรียกกันว่าฮูนับกู ตั้งอยู่ใจกลางของกาแล็กซีทางช้างเผือก อยู่ในกลุ่มดาราจักรราศีธนู เช่นเดียวกับดาวเคราะห์โลกของพวกเรา แรงขับเคลื่อนอันทรงพลังระหว่างแรงดึงดูดและแรงผลักดันที่สงบนิ่งอยู่นั้น เมื่อไม่นานมานี้ได้มีการเปิดใช้งาน ส่งผลต่อมวลรวมในวัฏจักรที่จะส่งผลต่อเนื่องทำให้เกิดการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นไปทั่วทั้งจักรวาล การระเบิดของรังสีคอสมิกที่มีคลื่นความถี่สูงเหล่านี้ ที่กำลังจะเข้ามาถึงโลกได้รับการวัดค่าระดับความถี่ที่สูงขึ้นของเครื่องวัดค่ารังสีคอสมิกซูมันเรโซแนนซ์ จะแสดงค่าความสั่นสะเทือนอยู่ในช่วง สี่สิบ ถึง หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ ทำให้ส่งผลถึงสภาวะจิตสำนึกที่สูงขึ้นของมนุษยชาติ ขีดจำกัดของมิติที่ ห้า จะมีค่าคงที่เริ่มต้นที่ สี่สิบ เฮิรตซ์ และขีดจำกัดบนสิ้นสุดที่ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ ในสภาวะของมิติที่สูงขึ้นนั้น ไม่ใช่สถานที่แสดงออกทางกายภาพเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงสถานะความเป็นอยู่ของจิตสำนึกที่สูงขึ้น สามารถรับรู้ได้ถึงความเป็นจริง มิติที่สูงขึ้นของความเป็นจริงจะปรากฏขึ้นบนโลกนี้ คือสิ่งที่พวกเราเรียกกันว่าโลกใหม่ และสวรรค์ใหม่ เป็นยุคทองที่พวกเราเฝ้ารอคอยมานานนับศตวรรษ ซึ่งจะเป็นยุคใหม่ของแสงสว่างเพื่อมนุษยชาติ ชาวเลโมเรียนเรียกดวงอาทิตย์ของศูนย์กลางกาแล็กซีว่าเป็นแหล่งกำเนิดของชีวิตของจิตวิญญาณ องค์ความรู้ทั้งหมดพลังอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดของพระเจ้า ล้วนมาจากที่นั่น ดวงอาทิตย์ศูนย์กลางกาแล็กซีคือดวงอาทิตย์ที่ภายในนั้นเป็นแหล่งกำเนิดของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด และพลังงานที่มีนั้นจะเป็นพลังงานที่ตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์ของโลก ประตูจักรวาลที่จะเปิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบ สืบเนื่องจากพลังงานของดวงอาทิตย์ดวงที่ ห้า ตามปฏิทินที่ยึดถืออันยาวนานของชาวมายัน ได้สิ้นสุดลงเมื่อ แปด ปีที่แล้ว ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และในวันเริ่มต้นของดวงอาทิตย์ดวงที่หกของโลกใหม่ในวันนั้น นอกจากนี้ยังตรงกับปฏิทินของฮินดู ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของชาวเลโมเรียน กุญแจสำคัญของปัญหานี้คือ สาเหตุที่ว่าทำไมแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ศูนย์กลางกาแล็กซี่ ไม่เคยสาดส่องให้ปรากฏบนพื้นผิวโลกได้อย่างสม่ำเสมอเพียงพอ เนื่องจากการบดบังแสงสว่างจากดาวพฤหัสและดาวพลูโต ประตูจักรวาลที่จะเปิดในวันนั้น พร้อมด้วยกระแสคลื่นพลังงานที่ทรงพลัง หลั่งไหลแบบไม่หยุดยั้งมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่เคยมีการตรวจวัดค่าระดับความถี่ของรังสีแกมมาที่ สี่สิบ เฮิรตซ์จะโลดแล่นข้ามสวรรค์และเป็นการหลั่งไหลอย่างอิสระ แผ่กระจายเข้าทั่วทุกมุมโลกจากอดีตในช่วงของยุคทอง ของดาวเคราะห์โลก ซึ่งอยู่ในมิติที่สูงสุด พร้อมด้วยชาวลิโมเลียนที่ได้เข้าสู่สภาวะการรู้แจ้งพร้อมกับกุณฑลินีของพวกเขา ที่ได้ยกระดับขึ้นสู่การพัฒนาของจิตสำนึกที่สูงขึ้น เหล่าคุรุผู้ซึ่งมีความสามารถเหนือธรรมชาติ เช่น ทรงความเป็นอมตะ เหาะเหินเดินอากาศ การเคลื่อนย้ายสสาร ล่องหน หายตัว และเดินทางข้ามเวลา ได้มีการเขียนบันทึกไว้ในต้นฉบับของเลโมเรียนว่า ดวงอาทิตย์ศูนย์กลางกาแล็กซี่นั้น เป็นแหล่งเดียวของการรวบรวม ความสามารถที่เหนือธรรมชาติ ตลอดจนแหล่งกำเนิดชีวิตทั้งหมด พร้อมทั้งสสารวัตถุ และวิวัฒนาการทั้งหมดของจักรวาลนี้ นักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซียได้แสดงให้เห็นว่า แสงของรังสีแกมมาสามารถเปลี่ยนพันธุกรรม ดี เอ็น เอ ของสิ่งมีชีวิตได้ และสามารถเปลี่ยนตัวอ่อนของสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์หนึ่ง ให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตอีกสายพันธุ์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ภายในเวลาเพียง สี่สิบแปด ชั่วโมง ในทำนองเดียวกัน แสงแกมมานี้ก็กำลังกระตุ้น ดี เอ็น เอ ที่เรียกว่าขยะในร่างกายของมนุษย์ ซึ่งสายสัมพันธ์ดั้งเดิมของพวกเรา ด้วยการกระตุ้นเกลียวคู่ทั้ง สิบสอง เกลียวคู่ ให้เปิดใช้งานได้ตามเดิม ยิ่งมีการกระตุ้นเกลียวคู่ทั้ง สิบสอง เกลียวคู่ของ ดี เอ็น เอ ให้มากขึ้นเท่าใด ระดับจิตสำนึกของมนุษยชาติก็จะยิ่งสูงขึ้นมากเท่านั้น พวกเราจะได้รู้ว่าอะไรมาจากความทรงจำจากอดีตของพวกเรา พร้อมได้มองเห็นอนาคตภายในตัวตนของพวกเราเอง ทุกอย่างได้ถูกเขียนบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไว้อย่างชัดเจน เป็นสัญญาณแห่งสวงสวรรค์สำหรับผู้ที่มีตาที่จะสามารถมองเห็น และพิจารณาไตร่ตรองได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าบางครั้ง พวกเราก็สามารถอ่านผลของการวัดค่า การคาดการณ์ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นทางเบื้องบนจะส่งผลสะท้อนกลับมาเบื้องล่างเสมอ การเคลื่อนที่ของดวงดาวนั้นเป็นภาษาของพระเจ้าที่ถูกส่งมาจากแหล่งกำเนิด การจัดวางตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้ามีผลโดยตรงต่อวิวัฒนาการของมนุษย์ และดาวเคราะห์โลก ยิ่งเหตุการณ์บนท้องฟ้ามีกิจกรรมขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นมากเพียงใด ผลสะท้อนต่อทางกายภาพและจิตสำนึกก็จะมีผลต่อมนุษยชาติ และการรับรู้ถึงประสบการณ์ที่เกิดขึ้นได้มากขึ้นเท่านั้น ปรากฏการณ์ของโซลาร์แฟลชครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะเกิดขึ้นก่อนสิ้นปี สองพันยี่สิบ นี้ จะเป็นการปะทุครั้งมโหฬารที่สุด จนเกิดแสงสว่างสีขาวที่เจิดจ้ามาก จนไม่สามารถที่จะทนมองได้ คลื่นแม่เหล็กที่มาพร้อมกับคลื่นรังสีแกมมาในระดับมิติที่ห้า ถูกส่งออกมาจากดวงอาทิตย์ดวงใหญ่ของศูนย์กลางกาแล็กซี ซึ่งจะถูกมองเห็นได้ว่าเป็นดวงอาทิตย์ดวงที่สองบนท้องฟ้า พลังงานที่ปล่อยออกมาจากดวงอาทิตย์ศูนย์กลางกาแล็กซีนี้ เป็นที่รู้กันว่าช่วยสร้างขอบเขตของความเข้าใจ พร้อมกับยกระดับจิตสำนึกมวลรวมของมนุษยชาติ และการเลื่อนระดับขึ้นสู่มิติที่ห้าของดาวเคราะห์โลก แสงจากการระเบิดของจักรวาลครั้งนี้ จะมีพลังมากจนส่องสว่างไปทั่วท้องฟ้าของโลก ในรอบหลายศตวรรษพันปี แห่งแสงสว่างครั้งนี้ เคยได้มีพยากรณ์ไว้ล่วงหน้า กล่าวผ่านตามประเพณีทางจิตวิญญาณของมนุษยชาติทั้งหมด ยุคใหม่ของมนุษยชาตินี้นำมาซึ่งการตระหนักรู้ถึงการเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงของตัวเราเอง และพวกเราจะไปถึงสภาวะของความสมบูรณ์แบบทางจิตวิญญาณ ซึ่งจะมีทุกสิ่งที่ดีที่เป็นไปได้ พวกเราเกิดมาหลายครั้งบนโลกใบนี้ เพื่อมาเตรียมความพร้อมสำหรับช่วงเวลาที่พิเศษครั้งนี้ พวกเรายังคงมีความหวังในท่ามกลางความทุกข์ยากลำบากครั้งใหญ่ และตอนนี้ ตั๋วสำหรับใช้กลับบ้านแห่งความรุ่งโรจน์และความสุขที่แท้จริงของพวกเรากำลังจะมา ด้วยความรักอันศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นหนึ่งเดียวกัน